สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ได้ฝากให้พวกเราไปทดลองทำก่อน ซึ่งผมโพสต์ไปใน Facebook Group จะอยู่ในเรื่องของกลศาสตร์ของไหลใน part ของ Fluid Dynamics ซึ่งพูดถึงสมการของเบอร์นูลี โจทย์บอกว่าท่อวัดความดันของแก๊สโซลีนมีความหนาแน่น โล เท่ากับ 7.0 คูณ 10 กำลัง 2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความแตกต่างของความดันณบริเวณที่ 1 กับบริเวณที่ 2 มีค่าเท่ากับ 1.2 กิโลปาสคาล รัศมีของท่อบริเวณที่กว้างกว่าก็คือบริเวณนี้ มีค่าเท่ากับ 2.4 เซนติเมตร และก็รัศมีของท่อบริเวณที่แคบกว่า มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของบริเวณที่กว้างกว่า ครึ่งหนึ่งก็ R2 มีค่าเท่ากับ 1.20 เซนติเมตร โจทย์ให้เราหาอัตราเร็วของแก๊สบริเวณท่อแคบ หา V1 เท่ากับเท่าไหร่ และอัตราการไหลเชิงปริมาตร อัตราการไหลเชิงปริมาตรก็คือ Q เราสามารถหาได้โดยการเอา A1 คูณกับ V1 หรือ A2 คูณกับ V2 อย่างที่เราทราบกันว่าอัตราการไหลตลอดท่อก็คือ A1 คูณกับ V1 ก็จะมีค่าเท่ากับ A2 คูณกับ V2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ Q ก็คืออัตราการไหลเชิงปริมาตรมีค่าคงที่ตลอดการไหลของแก๊สโซลีนภายในท่อ เอาละครับ เราจะเริ่มแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ โดยการใช้สมการของเบอร์นูลี ซึ่ง P1 บวก 1 ส่วน 2 โล V1 กำลัง 2 บวก โล G Y1 มีค่าเท่ากับ P2 บวก 1 ส่วน 2 โล V2 ยกกำลัง 2 บวก โล G Y2 จากตรงนี้ผมมี y1 และก็ y2 นั่นหมายความว่าผมต้องกำหนดเส้นอ้างอิงขึ้นมา ซึ่งเส้นอ้างอิงตรงนี้ ผมจะให้ y1 มีค่าเท่ากับ y2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าพจน์ที่เป็น คล้ายๆกับพลังงานศักย์เนี่ยก็จะมีค่าเป็น0ไป จึงเหลือเฉพาะส่วนของ P1 บวกกับ1ส่วน2โล V1 ยกกำลัง2และ P2 บวก1ส่วน2โล V2 ยกกำลัง2แต่จากข้อนี้โจทย์ได้กำหนดค่าความแตกต่างของความดันณบริเวณที่1ลบกับบริเวณที่2มีค่าเท่ากับ 1.2 กิโลปาสคาลดังนั้นผมก็จะเขียนสมการของเบอร์นูลีนี้ให้อยู่ในรูปของ P1 ลบกับ P2 ส่วนฝั่งขวามือก็จะเหลือเพียงแค่1ส่วน2โล V2 ยกกำลัง2ลบกับ1ส่วน2โล V1 ยกกำลัง2เห็นไหมครับมีตัวร่วมผมสามารถดึง1ส่วน2โลออกไปได้ส่วนด้านในก็จะเหลือ v2 ยกกำลัง2ลบ v1 ยกกำลัง2อันนี้เหมือนเดิมเขียนลงมา โจทย์ต้องการให้เราหาอะไรเอ่ยต้องการให้เราหา v2 และก็อัตราการไหลเชิงปริมาตรพจน์นี้ เดี๋ยวเอา v 2ยกกำลัง2ตัวนี้ลบกับ v 1ยกกำลัง2ไปไว้ฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งขวามือเลข2ตัวนี้ครับ ก็จะย้ายขึ้นมาฝั่งนี้ย้ายไปคูณก็จะได้เป็น2คูณกับ p 1ลบ p 2ส่วนโลอยู่ด้านล่างเอามาหาร นี่คือ v 2ลบ v 2ยกกำลัง2ลบ v 1ยกกำลัง2จากตรงนี้ เราจะสามารถหา v 1กับ v 2ได้ยังไง เราจะใช้ความสัมพันธ์ของสมการความต่อเนื่อง ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a1 v1 มีค่าเท่ากับ a2 v2 จากตรงนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง โจทย์กำหนดรัศมีบริเวณที่ 1 มาก็คือ 2.4 เซนติเมตร และรัศมีของบริเวณที่ 2 มีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือ 1.2 เซนติเมตร นั่นหมายความว่าเราสามารถเขียน v เอา v2 แล้วกันเนาะ v2 ก็จะมีค่าเท่ากับ a1 v1 ส่วนด้วย a2 พื้นที่หาได้ยังไงพื้นที่ก็คือพายคูณกับรัศมีของ v1 ของ a1 ก็คือ r ยกกำลังสอง 2.4 เซนติเมตร ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ v1 หารด้วย ด้านล่างก็เช่นเดียวกันก็เป็นพายคูณกับ 1.2 เซนติเมตรทั้งหมดยกกำลังสอง พายตัดกันไป ส่วนพจน์นี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 4 เท่าของ v1 จากตรงนี้เราได้ความสัมพันธ์ออกมานะครับ เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้อย่าเพิ่งตัดทอน <laughs> v2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 เท่าของ v1 เมื่อเราได้ v2 มีค่าเป็น 4 เท่าของ v1 เราสามารถเอาไปเติมใส่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมขอ Copy ด้านบนนี้ลงมาก่อน Copy ไว้เลื่อนลงมาด้านล่าง วางตรงนี้ก่อน ก๊อปมาไม่หมด ด้านล่างขาดอะไรตัว ขาดอะไรไปขาดตัวโล ความหนาแน่นของแก๊สโซลีน โอเค V2 เป็น 4 เท่าของ V1 ผมก็เขียน 4 เท่าของ V1 แต่มันเนี่ย ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ V1 ยกกำลังสองส่วนด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เอาไว้ก่อนลากไว้ก่อน ฝั่งนี้ได้ 16 V1 ยกกำลังสองลบ V1 ยกกำลังสอง ลบกันแล้วได้ออกมาเป็น 15 V1 ยกกำลังสองลบกับลบไปแล้ว 15 V1 ยกกำลังสองเท่ากับ พจน์นี้ดึงลงมาเลยนะครับ ดึงลงมา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดึงลงมาชึบ โอเค มีอะไรโผล่มาด้านล่าง ข้อสอบหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอลบทิ้งก่อนนะครับ ลบลบลบ ลบไม่ได้ <laughs> โอเค เราจะหา v1 เนาะ v1 ตัวเดียว ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 p1 ลบกับ p2 อันนี้หารด้วยโลเหมือนเดิม คือตัวเดิมเนาะ 15 เอามาหารข้างล่าง จึ๊บ ใส่ square root ทั้งสองข้างฝั่งตัวนี้ครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ โอเค มาถึงจุดนี้เราก็เพียงแค่แทนค่า ตัวแปรต่างๆลงไป ที่เราทราบค่า P1 ลบ P2 โจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ 1.2 กิโลก็คือ 10 กำลัง 3 ปาสคาล ส่วนด้านล่างก็คือ 15 คูณกับค่าความหนาแน่นของแก๊สโซลีนก็คือ 7.0 คูณ 10 กำลัง 2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เอาล่ะ ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาผมได้ ความเร็ว v1 หรือว่าอัตราเร็ว v1 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.478 เมตรต่อวินาที เมื่อเราทราบ v1 เราก็สามารถหาค่าของ v2 ได้เพราะจากความสัมพันธ์ v2 มีค่าเป็น 4 เท่าของ v1 ดังนั้นผมก็เอาเลข 4 ตัวนี้ครับ คูณกับ 0.478 เมตรต่อวินาที ก็จะได้อัตราเร็วของแก๊สโซลีนณตำแหน่งที่ 2 ออกมามีค่าเท่ากับ 1.91 เมตรต่อวินาที อันนี้เราสามารถตอบคำถามในข้อที่ 1 ได้แล้วนะครับ ต่อไปคำถามในข้อที่ 2 โจทย์ถามหาอะไรครับ หา Q ใหญ่ ข้อที่ 2 Q 2 หา Q ก็คืออัตราการไหลเชิงปริมาตร เราสามารถหาได้จากการเอา A1 คูณกับ V1 หรือเอา A2 คูณกับ V2 ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากัน เราเลือกตัวไหนก็ได้ครับ เช่นผมเลือกผมเอา A1 แล้วกัน ผมจะหา Q จากการเอา A1 คูณกับ V1 A พื้นที่ก็คือพายรัศมี R ยกกำลังสอง 2.4 อันนี้ผมเปลี่ยนจากเซนติเมตรเป็นตารางเมตรนะครับ ตารางเซนติเมตรเป็นตารางเมตร ก็จะได้ออกมาเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมคูณกับ V1 ก็คือ 0.478 เมตรต่อวินาที คำตอบที่ได้ก็คือ 1.64 คูณ 10 กำลังลบ 4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อันนี้ผมย้ำมาตลอดเลยนะครับว่า Q หรือว่าอัตราการไหลเชิงปริมาตรมันก็คือ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พอมาถึงตรงนี้เราก็สามารถ ตอบคำถามทั้งข้อที่ 1 และก็ข้อที่ 2 ได้แล้ว หวังว่าตัวอย่างนี้จะทำให้เราเข้าใจ การใช้ สมการของเบอร์นูลีและก็ สมการของความต่อเนื่อง ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ ใช้ความรู้นี้ในการทำข้อสอบปลายภาคได้ ขอบคุณครับ